สวัสดีครับ วิธีการ Copy mt4 นะครับเพื่อทำการ รัน ea ของเราหลายๆบัญชีนะครับในโบรกเดียวกัน เราทำบนคอมพิวเตอร์ PC นะครับ เราทำยังไงนะครับ หรือว่าจะรันบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ซึ่งปกตินะครับ ของเราก็จะมี ตัวของ บัญชีนะครับ เราถ้าเราไม่ทำการ Copy เนี่ยเราก็จะมีแต่ละโบรกเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเปิด ได้บัญชีเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของ เอ พี เอส นะครับ สมมติว่าเรามีมีสาม Account นะครับ เราก็ สามารถที่จะเปิดได้แค่ mt4 เดียวนะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะรันในหลายตัวนะครับ ในกรณีที่เรามี ea หลายตัวนะครับ เราก็ สามารถที่จะ ทำได้ง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยวยกตัวอย่างของ ไอ ซี Market นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับ ตัวนี้ผมลองทำไปแล้วนะครับ ก็ตัวนี้ของผมทำไว้แล้ว สอง ตัวนะครับ ง่ายๆนะครับ เราก็ เข้ามาตรง ไอคอนนะครับของ ไอ ซี Market นะครับ ตอนนี้ผมมีสอง Account นะครับ ทีนี้ผมต้องการ สร้างขึ้นมาอีก Account หนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็เข้ามาตรง Open File Location นะครับ โอเค แล้วเราก็ เข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับ เราเข้ามาตรง Program Files นะครับ ตรงนี้ เราก็สามารถที่จะ Copy นะครับ Copy วางอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็จะ ได้ Account อีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับตัวนี้เราก็ใส่เป็นสองนะครับ โอเค กด continue นะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็จะเจอ Terminal นะครับ เราก็ คลิกขวาแล้วก็ Send to นะครับ ไป สร้างไอคอนที่ Desktop นะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะได้ตัวนี้มานะครับ เราก็เข้ามาตรง property เหมือนเดิมนะครับ เราต้องการเปลี่ยนไอคอนนะครับ โอเค เราก็มาตรง ไอคอนตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกของแต่ละโบรกนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกไอคอนตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จริงๆ mt4 นะครับ หรือว่า mt5 นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ ตรงไอคอนตรงนี้จริงๆ เราสามารถที่จะใช้ของโบรกไหนก็ได้นะครับ โอเค เราก็กด แล้วก็กดโอเคนะครับ กด apply แล้วก็โอเค โอเค เราก็จะได้shortcut ตรงนี้ขึ้นมาอีกบัญชีหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะมีตัวที่ สาม ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เราก็เปลี่ยนนะครับเป็น บัญชีที่ สาม นะครับ เราก็จะได้ ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทำง่ายๆนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเอ๊ะมันทำยังไงนะครับ ก็ เราก็ ดับเบิลคลิกขึ้นมาได้เลยนะครับ เราก็จะมี สาม บัญชีนะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะ run ea ได้เลยนะครับทำเหมือนกันนะครับบนเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทำวิธีเดียวกันเลยนะครับ ก็หลังจากที่ลองเปิดขึ้นมานะครับ เราก็ จะมีเข้าไปล็อกอินนะครับ ตามปกติได้เลยนะครับ ก็ เปิดขึ้นมาอีกบัญชีหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำได้เลยนะครับ ถ้าเรา Copy ตรงนี้นะครับ ข้อมูลของตัว Expert หรือว่า Indie นะครับ ก็จะติดมาด้วยทั้งหมดนะครับ เป็นข้อดีของการ Copy วิธีนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับวิธีการก็ง่ายๆประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ